ยาวใครจะมานั่งดูเป็นชั่วโมง
อ่านะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบางสะพานแล้วนะครับ
หลับไปตื่น
บ่ายสองโมงสี่สิบนะครับ
วิ่ง วิ่งมาได้ตั้งนานหรอก
บางสะพานนะครับ บางสะพานฝนตกชุ่มฉ่ำนะครับ ลงใต้วันนี้ตกมาตั้งแต่เข้าเขตอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ หลุดมาเรื่อยๆก็ ยังลงเม็ดต่อเนื่องนะครับ ผ่อนหนักผ่อนเบานะครับ นี่ก็จากนี่ไปชุมพรก็เหลือระยะทางอีกประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรนะครับ ถึง ชุมพร ก็ดูบรรยากาศนะครับ ฝนตก ชุ่มฉ่ำนะครับ การเดินทางก็มีผู้คนสัญจรเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยจะ
เราเข้าไปกี่ชั่วโมงเนี่ย
เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ ก็มาถึง กิโลเมตรที่ เดี๋ยวนะครับผมหาหลักกิโลเมตรก่อนนะครับ ไปบางสะพานน้อยสามสิบเอ็ดกิโลนะครับ บางสะพานน้อยบางสะพานใหญ่นะครับ จะเป็นสองอำเภอนะครับ มีน้อยกับใหญ่นะครับ กิโลเมตรที่สามแปดหกนะครับ ตอนนี้ก็วิทยาลัยการอาชีพบางสะพานนะครับ อยู่ซ้ายมือ ตอนนี้ทีมงานหญิงทิติการนะครับ จะไปทำการแสดงที่โน่นนะครับ ตำบลท่าข้ามนะครับ ติดต่องานแสดงได้เลยนะครับ ร้องเพลงเดียวก็คือจบเลยนะครับ ตัดแต่งต้นไม้ ตัดดีอยู่ ตัดเหมือนคนมีศิลปะไง น้ำใบกระท่อมนะครับ น้ำกระท่อม ใครสายดื่มสายเคี้ยวนะครับแวะ ชิมได้นะครับ สักขวดสองขวด ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ชิมดูก่อน ลูกไหนกินไม่ได้เอามาเปลี่ยนเลยนะครับ <laughs> โอ้โห การันตีมากเลยนะครับ ทีมงานหญิงที่การ
เพื่อนเรื่องขนาดนมยังมีไขมันแล้วเนี่ย